วันนี้มีรายการงานอะไรบ้างไหมวันนี้ มีเปล่า
มีถวายทองคำ
ฮะ
ถวายทองคำครับ พินกรพร้อมครอบครัวจากจังหวัดเพชรบูรณ์ถวายทองคำหลวงตา2 สลึงครับ
เท่านั้นนะ
ครับ
1 บาท
ยังมีครับ อันนี้
1 บาทใช่ไหม
คมฮะ
ฮะ สายทองคำ
2 สลึงครับ นี่คมศักดิ์กับเอมออนอัมพันปอง
ฮะ
คมศักดิ์กับเอมออนถวายเช็ค 1,000 บาทครับ มีแดงคุ้มแก้ว500อุดรทวีพันธ์500อยู่ท่ากอง500ครับ นี่ อนุชามหาโคตร500 บาท
พวกที่ติดตามช้างมัน
อ๋อยังไ
ยังไม่เจอตัวนะ
ม่ส่งข่าวครับ
ฮะ
ยังไม่ส่งข่าวก็แสดงว่าเขายังไม่พบครับ
นั่นคือว่าช้างตัวอยู่ กลัว คืองวงมันเสีย แล้วเขาตาม จับออกมารักษา การรักษาราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะจ่ายให้ทั้งหมดจะบอก มึงเขาคำนวณกันว่าประมาณ 50,000 เลย 50,000 เราก็จะจ่ายเลย เขายังไม่เอา เพื่อให้ตามเจอซะก่อน เจอช้างตัวนั้นก่อน เจอแล้วก็เป็นประโยคหนึ่ง รักษาจะหายแล้วเป็นประโยคหนึ่ง คือเราจะรับทั้งหมดเลย ทั้งจับได้และรักษาโรคหาย ช้างตัวนี้ราคาเท่าไหร่เราก็จะจ่ายให้ทั้งหมดเลย โอ้สงสารนะ มันเป็นอะไรงวงมันเป็นอะไรไม่รู้นะ เขาว่างวงมันนะ มันคืองวงมันอะไรถูกมัน
ลองแรง
นะ มันคือถูกฟัน มันก็ ยากที่จะสันนิษฐานอยู่คนจะไปฟันงวงช้างนี่ ยากอยู่นะ
ก็อยู่กับมันสิ
ถ้ายิงไปฉากเอาขาดไปถูกนะ คือไปจับไปฟัน งวงช้างนี่มันเป็นรู้สึกว่าเป็นไปยากถ้าปืนก็ยิงฉากขาดไปเลยถูก คือมันไม่ทะลุมันขาดไปเลยแล้ว
ไม่ทราบว่าเขาไปพบมันที่ไหนไม่ทราบว่าเขาไปพบมันตรงไหนเจ้าค่ะน่า
เหรอ เหรอ ไห นบ้าง
จะกลับหา ไม่ทราบว่าเขาไปพบท่านมันตรงไหนเจ้าค่ะ ไปพบมันตรงจุดไหนบนภูวัวนะเจ้าค่ะคงจะมีแถบมันมีสามยอดที่มีน้ำตกมีน้ำที่สแนนอันนึงแล้วก็ที่หลัง
อะไร นั่นเพื่อ เหรอ
ที่สแนนแถวแถบสแนนแล้วก็หลังถ้ำบูชาอันนึงที่มีดงช้างนะคะ ที่มีพวกช้างอยู่
คือช้างอยู่มันอยู่เป็นแห่งเป็นแห่งนะ
ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ไปเล่าให้ฟัง
มันมีทำเลอยู่
ที่หลัง
ช้าง
ข้างหลังถ้ำบูชาก็มี
ถ้ำบูชาก็มี คือมันเป็นหย่อมเป็นหย่อมที่ช้างอยู่
ไปกินน้ำ
เป็นดงละเมาะดงที่ช้างอาศัยเป็นแห่งเป็นแห่งเหมือนว่าเป็นเกาะดงตรงนั้นเป็นหินยานหินหญ้าเต็มไปหมด แล้วดงนี้ เป็นเกาะหนึ่งแล้วก็ช้างอยู่สัตว์อยู่ ไอ้ภูวัวเราไม่ค่อยจะเที่ยวละเอียดละออนักนะ ภูวัวไม่ค่อยจะเที่ยวละเอียดละออ คือเราเที่ยวมากที่สุดคือเนี่ย ภูเขา สกลนคร กับกาฬสินธุ์ ระหว่างสกลนครกาฬสินธุ์ภูเขาอยู่นี่ทะลุถึง ภูเจ้าพ่อ เราไปมากเดียวนะ จะพูดว่าแรกก็ได้ เพราะ ไปนี่ขึ้นเขาตรงนี้ลงทางนี้ขึ้นตรงนี้ลงนี้ปีนั้นขึ้นตรงนั้นลงนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นอยู่ เป็นจุดศูนย์กลาง เราเที่ยวสายนี้มากที่สุด เพราะฉะนั้นก็ต้องมาหาช่างไปทางไหนก็มาหาช่าง ที่ภูเขา ภูพาน สกลนคร กาฬสินธุ์จึงเที่ยวมากถึงโน่นเนี่ย ถึงภูเจ้าพ่อ ภูเขาตรงนี้เราเที่ยวมากจริงๆ8 ปีอยู่แถวนี้แหละตั้งแต่ภูเหล็ก ภูเหล็กที่ท่านวันอยู่ ขึ้นเราไปตั้งแต่ต้นนี่แหละตลอดถึง หนองสูงคำใจ ปีนี้ขึ้นทางนี้ลงนี้เพี้ยนขึ้นอย่างนั้นตรงนั้นขึ้นไปขึ้นมาสุดท้ายต่อ ถึง หนองสูงคำใจ อะไรที่จะไปต่อคือเราไปพักที่ห้วยทรายก็ตั้ง4 ปีนั่น แขนก็เที่ยว เนี่ยเที่ยวยืดยาวก็ภูเขาลูกนี้แหละ ตั้งแต่สว่างไป จนกระทั่งถึงภูเจ้าก้อ ถึงกันหมดเลย เราเน่ะเที่ยว คือเวลาเข้าป่าเข้าเขาที่ไหนมันก็เป็นทำเลเหมาะหมด ไปอยู่ที่ไหนก็เหมาะเหมาะ แต่ที่ไหนก็ตามเถอะน้ำสำคัญมากนะ จะเป็นที่ดีขนาดไหนก็ตามถ้าไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้นะ อยู่บนภูเขา ก็ไม่พ้นน้ำต้องลงแบวน้ำนู่น ขึ้นก็ลำบากอยู่แหละเนี่ย น้ำสำคัญ สะพายเอากระบอกไม้ไผ่ สะพายขึ้น บนเขา การน้ำหิ้ว กระบอกไม้ไผ่สะพายพอดี หมดเมื่อไรก็ลงมา คือการขบการฉันไม่แน่นอนแล้วกรรมฐาน มันไม่ค่อยเป็นอารมณ์อะไรกับเรื่องการขบการฉันนะ อยู่ไปกี่วันท่านก็พออยู่ได้ น้ำนี่สำคัญมาก อาหารนี่อยู่เป็นวันวันหลายวันก็ได้น้ำไม่ได้นะ มีอะไรเชี่ยวกรรมฐานแล้วก็พอให้พูดได้ พ่อแม่พูดจานี่เรียกว่ากรรมฐานชั้นเอกในสมัยปัจจุบัน เป็นชั้นเอกความต้องบุกลำบันลำบากลำบนอยู่กับท่านหมด นี่ก็ชั้นเอกเหมือนกัน การประกอบความภาคเพียรตลอดความรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง จากจิตตภาวนาท่านก็เป็นชั้นเอก ชั้นเอกทุกอย่างภายในใจการฝึกทรมาน องค์ท่านก็เป็นชั้นเอกชั้นเอก คือเราพยายามติดตาม ท่านไปพักอยู่ที่ไหนเราจะพยายามติดตามเข้าไปดู เข้าไปดูจนถึงสถานที่ท่านอยู่ ท่านอยู่ โลกเขาไม่ปรารถนาเลย ท่านไปอยู่ที่ไหนเป็นที่โลกเขาไม่ปรารถนาท่านอยู่อย่างนั้นนะ พูดถึงเรื่องอันนี้นี่ที่ท่านพูดถึงเรื่องถ้ำสาริกา ที่จิตของท่านสว่างจ้าครอบหมดโลกธาตุนี่ แต่ท่านเจอ ผีใหญ่นั่นที่ว่านั่นนะ ในตะบองใหญ่ที่มาฆ่าท่าน นั่นนะข้าวที่ท่านว่าจิตท่านลงจ้าเลยนะ ท่านมีผีใหญ่ เราก็ไม่เคยคาดเคยฝันนะ นี่เห็นไหมเวลามัน จะรับกันเป็นทีปั๊บนี่เข้ากันได้เลยเนี่ยอยู่ที่หนองผือ อันนี้ก็แบบเดียวกันแต่เราไม่ปรากฏว่าพวกผีพวกเปรตอะไรแล้วไม่ปรากฏนะ ท่านปรากฏผีใหญ่ที่เป็นเจ้า เขื่อนใหญ่อยู่แถวนั้นหมด นครนายกนครราชสีมาที่ไหน ผีตัวนี้เป็นนายใหญ่ว่างั้นนะ เวลาเขาลงใจเขา มากราบ เป็นถวายตัวเป็นลูกศิษย์ท่านแล้วก็เขาบอกว่าในบริเวณนี้เขาเป็นใหญ่ทั้งหมดพวกผีเนี่ย ผีเขาก็ยังมีเขื่อนมีแข็งมี อะไรเป็นใหญ่เป็นน้อยเป็นเขตเป็นแดน เวลาเขายอมตัว เขาจะมาฆ่าท่าน เวลาจิตสว่างจ้าขึ้นมาครอบโลกธาตุผีใหญ่มาแบกตะเพาะตะบองมาจะมาฆ่าท่าน ผีมันก็เป็นโลก ธรรมก็เป็นธรรมเลิศโลกเหนือโลกมากับท่านซัดกันนี้ยอมกราบท่านนั่น นี่มาพูดถึงเรื่องว่ามันเป็น ที่เราเวลาจะเป็นเราไม่ได้วัดรอย แต่เรามันไม่มีไม่ปรากฏเป็นพวกเปรตพวกผีปรากฏเป็นแต่ความสว่างมันครอบโลกธาตุ ท่านเป็นอยู่ หนองผือนี่พอมาเล่าให้ฟังโอ้ท่านตื่นเต้นมากนะ มาเล่าให้ฟังขึ้นทันทีเลย เนี่ยอย่างนั้นนะครับเป็นอย่างเดียวกันแล้วมันไม่ได้พูดกันหลายคำอะไรละ เราก็เป็นอยู่ที่หนองผือมันก็ลงแบบเดียวกัน พอวันหลังได้โอกาสก็กราบเรียนท่านเรื่องเราเป็นยังไงไง ท่านโหร้องโก้เลย ขณะถ้ามันเหมือนกัน มันรับกันปุ๊บทันทีเลยนะ ไม่เหมือนมันจะเอาอะไรมาพูดไม่รู้พูดได้ยังไงฮะ
การแล้วภาวนาไปถึงจุดไหนถึงเจ้า
อะไร
ภาวนาไปถึงจุดไหนถึงจ้าขึ้นมา
ไปถึงจุดหมอนกับเสื่อ หมอนขาดเสื่อขาด ถึงจุดนั้นแหละจ้าขึ้นมา คือหมอนแตกนู่นแตกกระจายเลยจ้าขึ้นมาตรงนั้นแหละ พากันเย็บ ทั้งมันละเย็บหมอนเย็บเสื่อนะ พอตื่นขึ้นมาก็เย็บเสื่อเย็บหมอนวันหลังฟาดอีกจ้าอีกขาดแตกสะบั้น มันพูดไม่ถูกนะที่ เราพูดนี่มันไม่ได้โกงกับความจริงนะที่ว่าจ้านี่ ความรู้ความเป็นของจิตกับสิ่งภายนอกเข้ากันได้เมื่อไหร่เข้าไม่ได้นะ แต่เมื่อโลกมีสมมุติ จิต ก็ต้องแยกสมมุติเข้ามาหากัน ถ้าอย่างว่านิพพานนี่ มันใครไปเดาได้นิพพานถ้าเป็นปึงไม่ต้องเดาแน่ พอจิตบริสุทธิ์ผึ่งในนิพพานกันอันนั้นก็เป็นอันเดียวกันแล้วตั้งชื่อไม่ตั้งไม่เห็นสำคัญอะไรแน่ มันก็อยู่ตรงนั้นนี่ จิตยิ่งว่าเป็นของอัศจรรย์เป็นที่รับทั้งสุขทั้งทุกข์ มหันตทุกข์ก็อยู่ที่จิตบรมสุขก็อยู่ที่จิตมาลงนี้หมดเลยนะ รวมยอดลงในสามแดนโลกธาตุมาลงที่จิตแห่งเดียว เป็นผู้รับทราบทั้งหมดเลย ทุกข์มหันตทุกข์ก็มาอยู่ที่จิต สิ่งนั้นเขาไม่ได้แบกนะหามจิตนี่แบก ด้วยความรู้รับ ดีชั่วสุขทุกข์ต่างๆ นี่ทางดีดีก็ครั้งดีเลิศก็จิตเป็นผู้รับ นี่ทุกข์มหันตทุกข์คือว่าเลวที่สุดก็จิตเป็นผู้รับนะ ท่านจึงสอนลงที่จิตที่จิต ศาสนาใดนะที่จะเหมือนกับพุทธศาสนา ไม่มี เอาภาคปฏิบัติยันกันเข้าสิ มีแต่ด้นเดาเกาหมัดไปนี้ใครอะไรอะไรก็ว่า ถือกันถือศาสนานั้นถือศาสนานี้เป็นของเลิศเลอเลิศเลอ ก็ถูกเราเกิดมากับพ่อกับแม่ก็ต้องถือว่าพ่อแม่ของเราของเราแต่พ่อแม่มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกันนั่น ศาสนามีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงแต่ความจริงแล้วศาสนาพุทธรวมหมดเลย เป็นศาสนาของท่านผู้สิ้นกิเลส พอสิ้นแล้วมันจ้าหมดจริงๆเนี่ยสงสัยอะไร ว่าอะไรไม่ผิดไม่พลาดก็คือความรู้ของพระพุทธเจ้า ที่เป็นเจ้าของศาสนาเป็นผู้สิ้นกิเลสเนี่ยสำคัญตรงนี้นะ ความรู้ที่เป็นไปตามกิเลสมันก็ไปตามแถวตามแนวของกิเลสกิเลสบ่งบอกที่ตรงไหนตรงไหนไม่อะไรว่าดีอะไรก็ดีไปตามกิเลสแต่ไม่ได้ดีไปตามธรรม นี่นะมันก็ผิดกันที่ตรงนี้นะ เพราะว่าบอกก็บอกถึงนิพพาน ศาสนานั้นก็เดาก็ไปถึงสวรรค์ ศาสนาพุทธเจ้าไม่ต้องเดาทะลุถึงนิพพานเลยไม่ต้องถามใคร จ้าขึ้นมาที่นั่นแล้วพอ จิตขอให้จิตที่บริสุทธิ์เถอะนะ จิตบริสุทธิ์เท่านั้นถามหานิพพานอะไรฮะ ที่ล้นเดาเกาหมัดในที่มันไม่ได้เรื่องได้ราว นี่ศาสนาก็คือพุทธศาสนา ที่บ่งบอก 100% ตามหลักความจริงล้วนๆ ที่เรียกว่าสวากขาตธรรมตัดไว้ชอบแล้วนี่เราชอบในธรรมทุกขั้นทุกขั้นทุกขั้น ตลอดถึงพวกเปรตพวกผีพวกสัตว์นรกอเวจีผิดที่ไหนไม่ผิด ถึงสวรรค์ชั้นพรหมถึงนิพพาน จ้าไปหมดเลยจึงเรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งทั้งโลกนอกโลกในโลกในกิเลสขาดสะบั้นไปหมดสว่างจ้าโลกนอกมองเห็นไปหมดนั่น ที่ว่าโลกวิทู รู้แจ้งโลกรู้แจ้งโลก ไอ้เป็นที่จิตลงทางเราได้เป็นเต็มที่แล้วไม่มีอะไรเหมือนในสมแดนสมมุติไม่มี หมด แดนสมมุตินี่เป็นสมมุติทั้งมวลอันนั้น ไม่ใช่แดนสมมุติ แดนวิมุตติท่านก็แยกออกมาเป็นสมมุติอันหนึ่งเสีย แต่ว่าแดนวิมุตติไม่เหมือนอะไรเลย แดนนั้นแหละเป็น ท่านเรียกว่าแดนนิพพานแดนนั้น <coughs> ไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องเลย สิ่งที่เกี่ยวข้องเป็นก้างขวางคออยู่ก็คือกิเลส <coughs> หนักเบามากน้อยเป็นก้างขวางคอทั้งนั้นเลย เพราะอันนี้ขาดสะบั้นลงไปหมดแล้วโล่งหมด ไม่มีสิ่งใด ที่จะเป็นก้างขวางคอคือสมมุติก็ได้แต่กิเลส <coughs> เป็นยอดแห่งสมมุติทั้งมวล สมมุติทั้งหมดรวมอยู่ในกิเลสพอกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วสมมุติก็ขาดไปตามๆกัน จิตก็พ้นข้าศึกหมดข้าศึกตรงนั้นแหละ ถ้าจิตยังมีกิเลสอยู่ยังมีข้าศึกไม่จัดว่าถึงขั้นบริสุทธิ์หรือถึงขั้นความสุขอันสมบูรณ์ถ้าลงกิเลสยังมีอยู่นั้น พอกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้วความสุขไม่ต้องถามสมบูรณ์เต็มที่เลย พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านนั่นนะ ตั้งแต่ท่านบรรลุธรรมมาจิตของท่านไม่มีอะไรเข้าผ่านได้เลยหมด นั่นแหละแดนวิมุตติคือไม่มีสมมุติ เลย เป็นแดนวิมุตติล้วนๆการปฏิบัติธรรมเป็นรู้เป็นขั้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 นนะ ขั้นธรรมขั้นโลกอย่างเขาเรียนชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นธรรมก็มีไปตามๆกัน ธรรมก็ขั้นนั้นขั้นนี้ที่เรียนนะ ขั้นธรรมเรียนปริยัติก็เป็นขั้นธรรมเขาเรียนทางโลกก็เป็นขั้นนั้นขั้นนี้ อันนี้เรียนทางขั้นปฏิบัติ ขั้นปฏิบัติก็เป็นมรรคเป็นตอนเป็นมรรคเป็นตอนของความรู้ ที่ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปนะครับเป็นขั้นเป็นตอนจนกระทั่งทะลุหมด ไม่มีอะไรติดหัวใจเลยเรียกว่า ถึงแดนนิมุตโดยสมบูรณ์นั่น ท่านว่าถึงนิพพานถึงขั้นบริสุทธิ์ไม่ถามกันละ ถ้าลงถึงนั้นแล้วไม่ท่านไม่ถามกัน บริสุทธิ์จ้าขึ้นมาหมด นี่ที่ว่าเรานี่ศาสนาพุทธเราเท่านั้น เป็นศาสนาที่ทรงไว้ซึ่งมรรคผลนิพพาน บาปบุญคุณคุณโทษนรกสวรรค์ศาสนานี้ครอบหมดรู้หมดพูดได้ถูกต้องหมด นอกนั้นไม่ถูก ก็ด้นเดาๆไป เป็นศาสนานี้ประจักษ์กับใจจริงๆ วันนี้แปลกอยู่นั่นล่ะ ฉันจะหัน อย่างนี้แหละธาตุคนแก่นะ เวลามันจะเป็นก็เป็นไปตามเราก็ปล่อยให้มันเป็นนะวันนี้นะ เห็นมันเป็นอย่างนี้ปล่อยฉันจะหันแล้วหมู่พวนไปหมด แล้วเรายังเอาหวามหวาม <laughs> นั่นคือปล่อยตามธาตุขันธ์มันไปยังไงดูมันไปอย่างนั้นแหละ เวลามันจะพลิกปั๊บไปอีกแบบหนึ่งนะ ที่เช่นอย่างวันนี้ดีใช่อย่างนั้นก็ดี เช้านี้สายลงมาลืมเวลานั่นน่ะ ไม่ใช่อะไรนะลืมเวลาลงมา <laughs> หมูพวน ไปบอกถึงได้ลงมาเฮ้ยวิญญาณไม่ได้เลย เนี่ยอย่างนั้นแหละ เวลามันจะเป็นนะ ลืมเวลา วันนี้พูดอะไรแล้วนะ ไม่พูดมากอะไรนะ เพราะมันพูดมากแล้วนี่ก็จะไปธุระไปธุระไปธุระก็ช่วยโลกช่วยโลกเท่านั้นนะ ไม่ได้ไปไหนช่วยโลก มีอะไร
มีปัญหาธรรมเล็กน้อยครับ
ปัญหาอะไรเอาว่ามา
ถามมาดังนี้นะครับ เมื่อภาวนาจิตสงบระดับหนึ่งเห็นเงาดำปราก จิตสงบระดับหนึ่ง เห็นเงาดำปรากฏขึ้นที่
เป็นอะไรเป็นอะไรปรากฏ
จิตสงบ ระดับหนึ่ง แล้วก็เห็นเงาดำปรากฏขึ้นที่
เห็นอะไรปรากฏ
เงาดำ เงา อะเงาดำดำ
เงาดำๆปรากฏ
เงาดำปรากฏที่จิต มันเคลื่อนไหว แล้วก็ หลบหนีได้ หากภาวนาย่อหย่อน เงาดำก็จะหนาแน่นขึ้น แต่ถ้าภาวนาดีต่อเนื่องเป็นเดือนเดือนเงาดำก็จะจืดจางลง
ฮะ
ถ้าภาวนาดี เงาดำก็จะจืดจางลงและถอยออกจากจิตไปเป็นเงาของร่างกายตนเอง แต่ก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่กับกายของเจ้าของกราบเรียนถามว่า เงาดำนั้นคืออะไร
นะ
เงาดำนั้นคืออะไรจะแก้ไขอย่างไร
เงาดำคืออะไร
ครับจะแก้ไขอย่างไรมีอุบาย การภาวนาอย่างไรบ้างครับ
เฮ้ย มันเห็นมีสาระอะไรพอจะตอบนะ เงาดำมันก็คือคนหลับตานั่นแหละ ตอบอย่างนั้นเลย เงาดำถ้าหลับหมดดำหมดเลย มันขี้เกียจตอบ ไม่ตอบเลย มันเป็นสาระปั๊บมันปุ๊บมันก็เข้าถึงกันเลยนะ เรื่องปัญหาพอแยกเท่านั้นมันจะรับกันนี้ออกถึงเลยนะ ถ้าทำไงมันก็ไม่ออกแสดงว่าปัญหานั้น <laughs> อย่างว่า เอาละไปละทีนี้เราจะนี้ไป วันนี้ไม่พูดมากอะไรก็ยังจะไปธุระอยู่ เรื่องทำธุระให้โลกเราไม่ได้หยุดแล้ว อำนาจความเมตตาทั้งนั้นนะ ที่ดีที่ดิ้นอยู่นี้ไม่ใช่อะไรนะ อำนาจความเมตตา มันต้องเป็นทั้งวันเองในนี้แต่ก่อนเราก็ไม่เคยเป็น ความเมตตาของคนเราธรรมดาธรรมดาก็ทราบทั่วหน้ากัน แต่ความเมตตาของจิตประเภทนี้ผิดกันมากนะ เหมือนว่ามันครอบหมดเลยแดนสมมุติครอบหมดเลย ธาตุขันธ์มันเอาประมาณไม่ได้ทุกวัน
ทองวันนี้48 สตางค์ครับผม
ฮะฮะ
ทองวันนี้48 สตางค์ครับผม
แล้วใส่เอาทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ก็ไม่เอา ได้เท่าไรเอาเท่านั้นนะ8 โมงพอดี ให้พอยัง
ยังเจ้าค่ะ
แม่ มีจะลูกคือว่าให้พออะไร เหมือนต้นไม้ที่เขามาปลูก ในบริเวณวัดก็ดีแล้วมาจากที่ต่างๆโน่นจากเมืองชล หลายคันรถนะเขามาปลูกเราเดินผ่านไปก็น่าดูอยู่ ผลไม้ต้นไม้มีผลชนิดต่างๆกัน เขามาปลูก ต้นตายไปก็มีผู้ยังมีก็มี นี่ก็ปลูกไว้มันตายแล้วแน่ใจว่าตายแล้วก็มี มันกำลังมี ใบอยู่นิดหน่อยจะ งอกเงยขึ้นไปก็มี อยู่ทางนั้นเยอะนะ คือก็เรื่องพวก สาธารณประโยชน์นั่นแหละ อย่างมาวัดป่าบ้านตาดมีอะไรก็กินด้วยกันหมดเลยเนี่ยอย่างนั้นเนี่ย มีอะไรในวัดนี้เราไม่หึงไม่หวง ถ้าเขาเมตตาครอบหมดเปิดไว้หมดเลย ในความเมตตาเปิดไว้หมดถ้าความกระหยิ่งขี้เหนียวกว้างเข้ามากว้างเข้ามา มีเท่าไหร่ก็ไม่พอกว้างเอากว้างเอาแต่ความเมตตาไม่เป็นอย่างนั้นเบิกออกเบิกออกเบิกออก มันต่างกันนะ งั้นเราไม่ให้พรนะ
ยังครับ
อิทิจังปฏิจังตุมหังคิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยะถาสัพเพติโยวิวัชชัน ตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีคายุโกหวะ อภิวาทนาสีชนิจังพุทธาปจายโนสัจจโรธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลัง เอาละไป